20 กล่องรวมทั้งยูทูบเบอร์ที่เราช่วยงานอย่างเช่นพี่ไทยบ้านนอก
อืม อืม
พ่อฟื้นอะไรเงี้ยรวมก็คือ4ร้านแชร์กันออกค่าข้าวก็คือตกละกล่อง5กล่อง ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเครื่องดื่มน้ำอะไรก็มีเรามีพร้อมแล้ว ค่ะพอคงยกเสร็จแล้วก็ทานนั่งทานข้าวตรงต้นไม้ร่มๆค่ะ เพราะเชื่อว่าทีมงานแต่ยังไม่พักหรอก
อืม
ก็คงจะยกให้เสร็จ
ให้เสร็จงานก่อนเลยทีเดียว
งานเพราะว่าดูไปแล้วมันก็
ยกย้าย
ยกเสร็จแล้วค่ะ
ใช้เวลาไม่นานเนาะในการยกอ่ะ
รถเครนยกเสร็จแล้วค่ะ สีแดงนะคะเนี่ย
ตอนนี้
เหมือนคล้ายๆทรง
เมื่อกี้ก็นั่ง เมื่อกี้ก็นั่ง
บ้านเสือพาไปเลยนะคะ
เมื่อกี้ก็นั่งยกมือไหว้องค์ปู่
เสือพาไปสีเหลืองใช่ไหมอันนี้สีแดง
อ้าวทำไมอ่ะลุ้นเหรอ
ลุ้นให้ องค์ปู่ปกปักคุ้มครองทุกสี่ร้านค่ะ
ลุงก็นั่งอยู่ตรงนู้นก็เสียเส้นนะคะอยู่บ้านลุงจิมมี่นะคะ
แต่ว่าให้แบบปลอดภัยเนาะ
เดี๋ยวจะมีอุปสรรค
คนนี้ปลอดภัย เราลุ้นตอนที่เขายก
อืม
ค่ะคือปลอดภัยมากเลยนะคะค่ะ
ผม
ผู้หญิงคนนี้แข็งแรงมากยกถังแก๊สเองได้นะคะ
ตอนนี้ก็ ร้านที่สองแล้วนะฮะยก ใส่รถเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยว
ร้านที่สองคือบ้านแอนแฟมิลี่นะคะ
ย้ายไป
FC นะคะ
ซึ่งของแอนก็ อยู่ล็อกที่สองจากขวามือนะ
เอา
เอ๊ะถังน้ำแข็งอยู่นั่นน่ะ เนาะ
ก็ดีนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนแล้วน่ะ
เดินไปบอกเขาไป
เดี๋ยว
เอาอะไรไปด้วยนะ หินใช่ไหม เอาใส่ถุงดิ
ถังน้ำแข็ง
อ๋อ
แอนก็เดินไปบอกนะว่าเอาใส่น้ำแข็งของหนูไปหน่อย ไหนๆก็ยกร้านไปแล้วเอาถังน้ำแข็งไปแน่
สีแดงแสบตาเลยนะคะ เอาถังน้ำแข็งขึ้นรถไปด้วยนะคะ FC นะคะ
ก็
รถคันเล็กนะคะแต่ว่าแข็งแรงมากนะคะ
น้ำแข็งขึ้นรถให้ด้วยแล้ว
นี่นะคะถังน้ำแข็งไปด้วยนะคะเพราะเขาขายน้ำแข็งใสเนาะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ FC นะคะคุณลุงก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ นั่งอยู่บ้านลุงจิมนะคะคุณลุง
มาร้านจริงๆนะมีกี่ถังเพราะรู้สึกว่าร้านแอร์จะมีถังน้ำแข็ง3ใบนะ เรียกได้ว่าเป็นการขนทั้ง
หลังต่อไปก็คือบ้านลุงจิมนะคะ
บ้านไม่ใช่ขนทั้งร้านและอุปกรณ์นะไปในทีเดียวกันเลยนะครับผมก็เดินเลย รถที่มาจากที่ไหนนะ อำเภออะไรนะ
มี FC มานะคะ
อ๋อมาจากอำเภอบ้านม่วง
มี FC มาหนึ่งคันรถ อยู่ร้านกาแฟก็มี FC มาไหว้องค์ปู่นะคะ ยืนอยู่หน้าร้านกาแฟเลยนะคะ FC มานี่รถเก๋งเพิ่นอยู่นี่นะคะ อันนี้แม่ดาเดินจำเอาจำเอามาแล้วนะ
จากตอนลง3 8
FC ก็มาเรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นเอง ถังน้ำแข็งมีหลายใบเนาะ
โอ้นี่นะทีมงานเครนนะน่ารักมากยกถังน้ำแข็งของร้าน เสียเส้นนะฮะอ๋อรู้สึกว่าถังใบนี้จะเป็นของยายฮันนี่นะครับผม ที่แช่พวก ผักลูกชิ้นนึ่งนั่นเอง ไปใน ทีเดียวเลยนะฮะ เยี่ยมมากเลย ลุงก็
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
คอย อำนวยความสะดวกนะครับผมก็ช่วยเหลือนะฮะในการขนย้ายร้านทุกร้านนะฮะ เวลาอย่างใกล้
ลุงก็ตรงไหนมันติดขัดลุงก็ทำนี่ให้นะคะ แอนก็เดินกลับมาแล้วนะคะ
ร้อยเรียบร้อย
เป็นไง
ยอดวางทายตอนเรื่องทางน้ำแข็งยอด
ไปแล้ว
ถังน้ำแข็งก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ
ไปแล้วไปแล
บ๊ายบ้าย
ว
แอนแฟมิลี่ไปที่ใหม่แล้วนะคะ
โอ้
ตรงนั้นน่าจะขายดีนะคะ
โหดีใจมากเลยเราถังน้ำแข็งเราไปแล้ว
วิวสวยนะคะ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ดีใจมากถังน้ำแข็งเรายกขึ้น ไม่มันหนักนะมันมีของอยู่
เออ ถ้ามันจะขนมันก็ขนได้แต่มันก็เสียเวลาเนาะได้ทีละใบทีละใบใส่รถเข็นค่อยๆลุนไปนะฮะ
ใช่ มันจะเสียเวลาแล้ว เออ ใช่ใช่ โอ้แต่ว่าเขาใจดีมากเลยนะ
บริการดีมากเลยนะคะ
เขาบริการดี ไป
ให้เอาอะไรไปก็เอาไปนะคะ FC นะคะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
นี่นะคะ คนทุกคนเดินตามนะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ ยกร้านค้าไปด้วย ยกถังน้ำแข็งไปด้วยนะคะ บริการดีมากเลยนะคะ
ไม่หกเลย กำลังจะคิดว่าจะเอาถังน้ำแข็งมา
ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องคิดแล้วนะคะตอนนี้เขาขนไปให้แล้วนะคะ ใจดีนะคะ บริการถึงที่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ไม่ถึง1 นาทีก็มาถึงที่ลงนะคะ ขนมาไม่ถึง1 นาทีก็มาถึงที่ลงนะคะ เนี่ยถึงที่ลงแล้วนะคะ FC นะคะ ทีมงานเขาดีมากเลยนะคะ สีแดงเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเอาลงแล้วนะคะ อยู่ติดกับร้านเสียเส้นเหมือนเดิมนะคะ มาถึงแล้วเตรียมตัวลงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ